ช่วงแรกอาการมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะยายแตนจ๋า
ไอหอบทั้งคืนเลยเออตื่นขึ้นมาไม่ได้ไปทำงานเลยไปโรงพยาบาลเป็นหืดหอบ
ที่แบบหนักมากๆอ๋อเมื่อ
ได้นอนโรงพยาบาลตั้งสามคืน มันว่าหอบมากๆเลยยายยายไม่ได้กลับหรอก
ค่ะ ทานครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะประมาณกี่วันแรกที่
โอ้เกือบเกือบถึงอาทิตย์หนึ่งมันถึงหยุดลงดีขึ้นมาเลยไม่ไอไม่อะไรนอนหลับอย่างดี
ค่ะ
แล้วกินอาหารก็ไม่เบื่อด้วยมันก็ดีจะยายขาดไม่ได้เลย
อืม
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบงค์ค่ะแล้ววันนี้นะคะชิวอยู่แถววัดหลวงพ่อโสธรค่ะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคือเคสนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าใครที่เป็นอาการของโรคหอบหืดนะคะเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการของโรคหอบหืดนะคะหรือว่าคนรอบข้างคนรอบตัวคนที่คุณรักมีอาการโรคหอบหืดนะคะหยุดฟังคลิปนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะก่อนจะเจอตัวบาลานซ์ Ucore นะคะเข้าห้องฉุกเฉินเป็นว่าเล่นเลยแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ค่ะตอนนี้
ชื่อสมบัติบุญพิลาจ้าอายุเจ็ดสิบเข้าแล้วเข้าแล้ว
อืมให้ให้หนูเรียกว่ายายอะไรดี
ชื่อแตนชื่อเล่น
ยายแตนยายแตน
จ้า
นะคะยายแตนค่ะ
อยู่แถวนี้เขาเรียกยายแตนแหละ
อ๋อตอนนี้เขาเรียกยายแตนกัน
แต่แต่ชื่อในบัตรบุญสมบัติบุญพิลา
จ้ะก่อนมาเจอบาลานซ์ Ucore จ้ะยายแตนตอนนั้นที่บอกว่าเป็นโรคหอบหืดเป็นมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สิบปีทีนี้เป็นหืดหอบแล้วลูกก็ให้กลับบ้าน
สาเหตุมันมาจากอะไรจ๊ะโรคหอบหืดของเรา
มันแพ้ฝุ่นไปทำโรงงาน
อ๋อทำโรงงานทีนี้ฝุ่นมันเยอะเราก็เลยเป็น
จ้า เออฝุ่น
ช่วงแรกอาการมันเป็นยังไงบ้างจ๊ะยายแตนจ๋า
ไอหอบทั้งคืนเลย
อือหือ
เออตื่นขึ้นมาไม่ได้ไปทำงานเลยไปโรงพยาบาลเป็นหืดหอบ
อืม
ยายตกใจเลยมันก็หอบอยู่เรื่อยมันไม่หายเนาะยาโรงพยาบาลยายเอามากินอยู่เรื่อยมันก็ไม่หาย
ก็คือเป็นอย่างนี้เลยตลอดสิบปีคือเป็นเป็นหายหาย
เป็นเป็นหายหายไอบ้างหอบบ้างแต่มาอยู่นี่มาอยู่ตรงนี้แหละมันหอบมากๆเลย
อืม อืมนะคะเคยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะคุณยายที่แบบหนักมากๆอ๋อเมื่อ
ได้นอนโรงพยาบาลตั้งสามคืน มันว่าหอบมากๆเลยยายยายไม่ได้กลับดอกนอนตั้งสามคืนหมอว่าจะอยู่ถึงสามคืนไม่ยายอยู่ให้มันหายขาดแต่มันไม่หายขาดมาก็เหมือนเก่า
ค่ะ ค่ะนะคะ
เป็นอีก
แล้วที่ผ่านมาก่อนมาเจอบาลานซ์ Ucore ค่ะยายมีการหายาหาอะไรมาทานเพิ่มเติมไหมคะ
หามาโรงพยาบาลเขาก็ให้มา
อืมนอกจากโรงพยาบาลแล้วมีการทานยาอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีไม่มีเอาแต่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่หายอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปพ่นยาอีก
ไม่มี อืม ค่ะ
พ่นยาฉีดยาด้วยนะโรงพยาบาล
จ้ะ
ฉุกเฉินน่ะ
อือหือ
ทีนี้
ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันยายบอกว่าบางทีต้องให้มอไซค์มารับกลางดึกเลย
ก็มาที่มันก็ไปนั่งหลับรออยู่นั่นแหละเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไปนี่หมอ
อืมเพราะว่า อืมเพราะว่าอาการมันกำเริบตอนกลางคืนใช่ไหมจ๊ะ
ไปอะ บางทีลุกอาบน้ำตอนเช้านี่อาบไม่ได้เลยมันแน่นอกมันวิดในคอแน่นหมดเลยในใจหายใจก็ไม่อิ่ม
อืม อืม
ก็ไม่อาบก็บอกลูกว่าแม่เป็นหนักแล้วไปหาหมออีกไปไปพ่นยามัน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 ใส่ยาให้สองครั้งใช่ไหมฉุกเฉินแล้วก็ฉีดยาด้วยแล้วก็กลับกลับมาก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม ค่ะ จ้ะ อืม
อาทิตย์นึงก็ไปอีก
เขาเรียกได้ว่าฉุกเฉินก็คือจำหน้าได้แล้ว
จำได้
แล้วตอนแรกใครเป็นคนแนะนำให้ทานตัว Balance Ucore
อันลูกสาวคนใหญ่อยู่นนทบุรีเขาไปทำงานที่นี่ก็โทรมาน้องสาวอันนี้น้องสาวเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าจะจะส่งยาไปให้แม่
อ๋อ เพราะว่าลูกสาวรับรู้อาการเรา
รับรู้
ว่าเราเป็นหอบหืดก็เลยจะส่ง
เป็นที่ไหนก็โทรไปหาแต่ลูกนนทบุรีนู่นแหละ
ทานครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะประมาณกี่วันแรกที่
อ๋อเกือบเกือบถึงอาทิตย์หนึ่งมันถึงหยุดลง
อืมประมาณประมาณเจ็ดวันในช่วงแรกยายแตนทานกี่เม็ดคะ
จ้า ทานที่แรกเอาสองเลยจะให้มันหยุดไวๆ
อ่า
เออทานสักสิบวันก็ทั้งเปลี่ยนเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งมา
อืม นะคะในช่วงนั้นอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
จ้า เออดีขึ้นมาเลยไม่ไอไม่อะไรนอนหลับอย่างดี
ค่ะ
แล้วกินอาหารก็ไม่เบื่อด้วยมันนอนหลับ
อืม แสดงว่าช่วงนั้นช่วงเมื่อก่อนก็คือกินอาหารไม่อร่อยเหรอจ๊ะ
จ้าแต่ก่อนห้าสิบสามกิโลเดี๋ยวนี้หกสิบโลเลยยายยายกินตั้งเยอะเนาะ
<laughs> คือเมื่อ เมื่อก่อนผอมมากตอนนี้
เพราะห้าสิบสามโล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หกสิบโลไม่ไม่ยุบเลย
อืม
เมื่อวานไปหาหมอถอนฟันก็ไปชั่งดูหกสิบเต็มเลย
ค่ะเรื่องการนอนหลับ
นอนหลับตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองอ่ะ
อือฮึ
แล้วนอนไม่หลับอีกนะทีนี้ แจ้งเลย
ค่ะ
ก็ดูข่าวดูอะไรไปนอนกับหน้าโทรทัศน์เลย
อืมเพราะว่าทานตัว Balance Ucore ใช่ไหมคะที่ทำให้นอนหลับดี
จ้ะ จ้ะ
นะคะแล้วก็ทานได้อร่อยขึ้นด้วยนะคะ
เอากินข้าวดูที่เนื้อหนังใหญ่เมื่อก่อนห้าสิบสามกิโลเดี๋ยวนี้หกสิบโล
อืม อ่าแล้วแล้วก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันยายบอกว่าให้จับแขนยายนี่เนื้อแน่นเลย
นี่
เนื้อแน่นปากเลย
เนื้อแข็งเป๊ะแล้วเจ็ดห้าแล้วนะ ธันวานี่เข้าเจ็ดห้าเลย
<laughs> อืมนะคะยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะคะยายเชื่อว่าอาการหอบหืดของเราที่มันดีขึ้นอ่ะเป็นเพราะตัว
เออ
Balance Ucore หรือเปล่าจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า เมื่อก่อนไม่ได้กินอันนี้ก็ยังว่าอาทิตย์หนึ่งไปครั้งสองครั้งบางที
อืม ค่ะ
ลูกไปอาบน้ำจะไปนู่นไปนี่เอาละแน่นอกหันใจวีดวีดวีด
อือหือ
เดินจะไม่ได้เลย
อือหือ
ก็เรียกลูกลูกมันอยู่ชั้นสองเนาะ
ค่ะ
ยายก็อยู่ชั้นล่าง
ตอนนี้ไม่มีอาการนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว
ไม่มีเลยมีไอนิดๆหน่อยๆแล้วเป็นหวัดธรรมดา
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังทานอยู่
ทานอยู่ที่นี่กล่องสุดท้ายแล้วนี่
อืมนะคะถามยายนิดนึงค่ะว่ายายคิดยังไงกับอาหารเสริมคะ
มันก็ดีจะยายขาดไม่ได้เลย
อืม
ขาดไม่ได้ทางป้าทางพี่สะใภ้บอกว่าอาแพงเท่าไหร่ก็กินขอให้มันหายเขาบอกแนะนำบอก
อืมก็ราคาก็ไม่แพงเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ยายได้ถูกไหมเพราะว่าอาการ
เออ สามกระปุกพันแปด
ค่ะ
ใครก็ว่าไม่แพงหรอกขอให้มันหายเขาว่า
อืม
ยายก็ดีใจมันหายก็ยายอันนั้นอันนี้มาปลูกยายก็อยู่ไม่ได้เนาะหาดอกไม้หาอะไรมาปลูก
นะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะใครที่เอ่อมีอาการหอบหืดเบื้องต้นนะคะก็
จ้า อืม
หรือว่าเป็นหนักแล้วก็อย่าปล่อยให้เป็นหนักกว่านี้อีกนะคะ รีบรักษาก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ
โอ้สิบห้ากระปุกยายกินนานแล้วเดี๋ยวนี้
โนเยอะมาก
เออ สิบห้ากระปุกห้าชุดนะ
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะชิวแล้วก็ยายแตนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสามารถติดตามชมนะคะได้ที่บาลานซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ
จ้า
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
จ้า
สวัสดีค่ะอายายแตนสวัสดีเร็วสวัสดีค่ะ
มันดี ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย